หมาอยู่ในตลาดนะฮะ สายไหนกันแน่
อ๋ออันนี้พังเยอะเลย ค่ะ
สักเที่ยงคืนครับทางผู้ใหญ่บ้านรายงานผมเมื่อคืนเนี่ย เมื่อวานนี้เริ่มตั้งแต่ประมาณสัก16 น.เนี่ยฝนได้ตก ประมาณสัก3 ชั่วโมง2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ยังไม่ซาดี
น้ำป่ามาจากทางด้านไหนยังไง
น้ำมาจากเทือกเขาห้วยขาแข้งครับมาจาก คอกควายเจ้าวัดแล้วก็มาห้วยแห้ง ก็จะไปลงที่อ่างกระเสียวครับไปลงห้วยกระเสียวครับ
อ๋อน้ำเส้นนี้นะ
ครับไปลงที่อ่างกระเสียว
แล้วมันได้สร้างความเสียหายอะไรให้กับทาง
ภาพรวมตอนนี้ผมก็ให้ทางฝ่ายปกครองทางสมาชิกทางปกครองท้องถิ่นท้องที่เร่งสำรวจความช่วยเหลือเร่งด่วนคือเดือดร้อนสุดๆคือเรื่องสะพาน เพราะว่าได้มีขยะสิ่ง ปูนที่ไหลมาจากติดอยู่ที่สะพานทำให้น้ำล้นคอสะพานขาดช่วงนี้วิกฤตลำบากก็ได้ประสานทางปภ.ว่าจะ เข้ามาในพื้นที่แล้วก็ได้ประสานเครื่องจักรของท่านนายกพเดชมาเอาเศษขยะที่ออกใน คอสะพานออกก่อนเบื้องต้น
สะพานนี้ชื่อสะพานอะไรคะแล้วก็ใช้กี่หมู่บ้าน
สะพาน ก็อยู่ของผมมี9หมู่บ้านเบื้องต้นอยู่ข้างใน4หมู่บ้านที่จะขาดการติดต่อมากับอำเภอ มี9หมู่บ้านฝั่งนี้4ฝั่งที่ไปติดต่อไม่ได้เนี่ยอีก4หมู่บ้าน มีหมู่4หมู่7หมู่8หมู่9ที่
อันนี้คือสะพานอะไร
สะพาน บ้านนาทุ่งเชือก บ้านนาทุ่งเชือกหมู่4ตำบลแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ทำให้ตอนนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านเข้าออกไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยจากถ้าออกได้ก็จะอ้อมจาก1 กิโลก็เป็น10 กิโลอย่างเงี้ยก็มันก็ถือว่าลำบากมากเลยครับ
แล้วเบื้องต้นจะขอแก้ไขยังไงก่อนเช่นสะพานแบริ่งนะฮะ
ก็ผมได้ประสานกับปภ.จะเข้ามาในช่วงไวๆนี้ว่าจะมาดูแล้วก็จะเอาสะพานเบลลิงมาช่วยเบื้องต้นก่อน
ครับอ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ แก้ขัดไปก่อนนะครับ
ครับครับสะพานไม้ไปก่อนเนาะ
ครับ
คือระหว่างรอการช่วยเหลือจากทางรัฐเหรอคะ
ครับ
อ๋อก็จะเป็นสะพานไม้
ครับ
อืมค่ะ
ผ่านไม้ไผ่เรานี่แหละครับ
ค่ะถ้าภายในวันนี้ยังไม่มาใช่ไหม
ช่วย ใช่ครับ
อืมค่ะ แล้วคิดว่าเนี่ยวันเนี้ยน่าจะครึ้มน่าจะตกอีกแล้วเนี่ยค่ะคิดว่า
ครับดูแล้ว ถ้าเกิดบรรยากาศอย่างนี้เราก็ยังเสี่ยงอยู่อะครับ
ค่ะอ๋อ
ยังเสี่ยงอยู่ครับ ถ้าเกิดมีโอกาสมาอย่างเมื่อกี้นี้ก็จะหนักอยู่ เพราะว่า ส่วนที่บ่อปลาที่อยู่ในริมข้างริมห้วยก็เสียหายกันหมดเลยครับเมื่อวาน
อืมเหรอคะ
ท่วมมาแบบฉุกเฉินน้ำป่า
อืมก็คือ หลายอาชีพนี่ก็คือตอนนี้เดือดร้อนหมดเลย
ครับ อย่างพืชเกษตรที่เราอยู่ใกล้ๆพวกมันสำปะหลังกันเน่ากัน100%แล้วล่ะครับ
อืมค่ะ โอ้โฮค่ะถือว่าเป็นครั้งแรกของอำเภอบ้านไร่เลยไหมคะที่เกิดเหตุอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับที่ตอนนี้ถือว่าหนักเพราะว่ามันมาแบบฉุกเฉินเลยครับเหตุเกิดขึ้นในคืนเดียว
อ๋อ อืม แม้ทุกๆปีเนี่ยบ้านไร่เราจะมีน้ำป่าแต่ไม่เยอะอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับปกติถ้าเกิดเราที่เฝ้าระวังก็จะต้องมีฝนตก ติดต่อกัน1วันกับ1คืนแต่วันนี้มันมาแค่3-4
อื ม
ชั่วโมงครับเราวัดปริมาณได้130มิลลิเมตร
อืม
ก็เลยรับไม่ไหวอะครับลำห้วยเราระบายไม่ทัน
อ๋อค่ะเพราะว่ามันไม่เคยเกิดอย่างงี้เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วมันเราของเราเนี่ยมีพื้นที่แจ้งเตือนภัยมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อ ช่วงนี้ไม่มีเลยครับเพราะว่าเราก็แจ้งกันตามข่าวประสานงานจากกลุ่มไลน์อำเภอ กลุ่มทาง Facebook บ้างนะครับเตือนภัยกันช่วงที่คนที่อยู่ต้นน้ำก็เฝ้าระวังช่วยกันว่าทางโน้นน้ำมาแล้วนะเราก็มาเฝ้าระวังแต่มันเอาไม่ทันจริงๆครับ
อืม อืม
เพราะน้ำมันมาไวมาก